ตรังปะชังรักขันติ หันทธานิ มะยัง ปะชังสนีวะ กุรุมาตุยา ติ ยตังอธิกาหารัง ทาเสตุ ทิชามา กายสาวจสามนาสา เทววันทา เม ตา สัทธาโสทิ ภวันตุเม คุณแม่จ๋า ผู้เป็นแม่ครูที่น่าสรรเสริญ เป็นที่รักของคนทั้งหลาย มีปกติกล่าวคำธรรมะสวัสดี ซึ่งเป็นที่เจริญใจ และนำออกไปจากทุกข์ทั้งปวง เป็นผู้มีศรัทธาปสาทะอันดีเลิศ เกิดความหนักแน่นในพระรัตนตรัย และกอบด้วยความจงรักภักดี และหญิง ผู้มีศรัทธาเลื่อมใสอย่างแท้จริงในประเทศไทยนี้ บวชเป็นชีพรหมโพธิในศาสนาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ณ ภายใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ เพื่อถือวัตรปฏิบัติ ประพฤติขัดเกลาจิตใจให้หมดจดด้วยดี และยังได้ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุเหล่านี้ และหลวงพ่อองค์ดำที่คนทั้งหลายเคารพนับถือบูชา พร้อมทั้งมหาปฏิมา นามว่าตาราโพธิสัตว์ ให้ประดิษฐานที่เสถียรธรรมสถาน เพื่อประโยชน์และความสุขของมวลมนุษย์ในปัจจุบัน ท้องฟ้าอันกว้างใหญ่ไม่มีประมาณ จันทราส่องแสงเจิดจ้า พ้นจากเมฆหมอก ผืนปฐพีที่หนาและหนัก เป็นที่พักที่อาศัยชาวประชา บุปผาพันธุ์มีสีสันสดสวยอำนวยกลิ่นอันสดชื่น และผลไม้น้อยใหญ่ ย่อมร่วงหล่นลงไปสู่พื้นพสุธา ตามกฎธรรมดาแห่งสรรพสิ่ง แผ่นดินสายธารา ป่าเขาลำเนาไพร ย่อมรักษาไว้ซึ่งหมู่สัตว์ตลอดกาลทั้งปวง เหมือนมารดาย่อมรักษาบุตรธิดาผู้เป็นที่รักยิ่ง เสมอด้วยดวงหฤทัย ให้คงอยู่ไว้ได้ทุกเวลา พวกเราปรารถนาจะพรรณนาถึงคุณค่าแห่งความดีของแม่ครูศันสนีย์ ผู้ควรยกย่องสรรเสริญ ให้เป็นเจริญกาย เจริญใจ ใฝ่กุศลธรรม เมตตาอันเลิศล้ำ นำให้เกิดเป็นที่รัก ซึ่งเป็นที่ประจักษ์แก่คนทั้งหลาย จะยังคงปรากฏอยู่ในความทรงจำตลอดไปอย่างยาวนาน ขอกราบวันทาแม่ครู ผู้เป็นบ่อเกิดแห่งคุณความดี ด้วยกายและวาจาใจ ด้วยความดีของแม่ครูนี้ ขอธรรมะสวัสดี จงบังเกิดมีแก่ท่านตลอดไปเทอญ จากนี้ไปนะคะ จะขอโอกาสนำทุกท่านได้กล่าวคำขอขมา